ชมพิธีเวียนเทียนเด้อค่ะ
ขนาดเวียนเทียน
สามรอบแม่นบ่น้อง
มันจะไม่แข็งมันจะแข็ง โอ้โหพี่ ดูล่ะ
นะคะ
สวยมากแห้งงาม
ค่ะ
แห้งเย็น
เบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้องทางบ้านก็ได้ ทะเลหมอกค่ะ
เงียบเลยทุกคนให้ทุกคนทุกคน
มาเที่ยวด้วยมาทำบุญด้วยค่ะ
อืม
อิ่มบุญอิ่มใจ
จ้ะ จ้าจ้า
ตอนนี้มีลมค่ะตอนนี้มีลม
บ่ต้องไปเมืองนอกยากเด้อค่ะ
จ้า เพิ่นอ้อมหันเด้น้องเพิ่นบ่ได้อ้อมโบสถ์นำคือเฮาเด้
เตีย สร้างที่อ้อมโบสถ์เลยทีละพี่ อ้อมหมดละ เพิ่นบ่ให้ผู้หญิงเขาไปหัน มีแต่เลาะนี่ล่ะ อ้อมใหญ่ๆนี่ล่ะเฮาโบสถ์นี่ล่ะ บ่ต้องอ้อมนี่ดอก
ค่ะ เฮาบ่อ่านคำบูชานี่หรือน้อง
อ่านบัดรอบสุดท้ายค่อยอ่าน
เฮ้ยตอนเฮาสิบูชาเพิ่นติ
อยู่พุ่นก็มีพุ่น
ติ
จะพา เป็นหมอลุงพาวน <laughs> ที่จริงก็อ้อมนี่แหละแต่ว่า
เรื่องฝีเท้าเนี่ยเฮาสามรอบนึงเด้อ
สวยเป็นไง สวยมากเลยไปเลย
สาธุเด้อขอ ชีวิตพบแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน พ้นทุกข์โศกโรคภัย ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย
แล้วพี่เอาไปปักคุณ
ปักใส่ ใส่เนาะ ปักพุ่นเตี๋ย
ไปคนละ โอ้ยหมดสุดเลยพี่
มีหมูด้วย ปีเกิดของเรา ถอดรองเท้าติ เอาไอ้คือใส่รองเท้านั่นสัน จะนำดอกไม้ธูปเทียน มาถวายนะเตี้ยนะเตี้ย ถ่ายรูป
เพิ่นไปกินนะ ของรองเท้าลูกเสือ เจ้าของเสียงก็ซึมหมดเลย
นี่
มาโยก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 
มีหูติ
ลง
โอ้ยสมพงษ์ไอ้ปากหนักน่ะ ไอ้บ่เห็นหอดหูเนาะ
เดี๋ยวต้องว่าพี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นี่สิ นี่สิน้อง
จ้ะ
เนี่ยเนี่ยสิ
พิมพ์ค่ะ นั่นแหละ
พิมพาทชัตขะ ปัตพะเต ปัปพะเต นะจุทานะ นะจุลา นะจุลา
ค่ะ
ธาตุ จิรังมหาพระมา นะมามิมัง อาหังวันทามิสัพพะ ทาพี่น้อง
จ้ะ
ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งแห่ง
ชาติไป
เป็นที่พึ่งทุกชาติไป ข้าพเจ้าขอกราบบูชา พระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้วยระลึกนึกถึง
ด้วยระลึกนึกถึง
พระคุณ อันหาประมาณ
พระคุณอันหาประมาณไม่ได้ทรงเสียสละบำเพ็ญบารมีนับชาติไม่ถ้วน เพื่อตรัสรู้พระ อนุตตสัมมาสัมโพธิญาณ ประกาศธรรมนำเวไนยสัตว์ออกจากสังสารวัฏเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์
ธิคุณ
ธิคุณ
และปัญญา
และปัญญาธิคุณพร้อมกับพระธรรม และพระอริยสงฆ์ทรงสืบบวร พระพุทธศาสนา ให้เราได้รับอานิสงส์ถึงปัจจุบัน ขออานิสงส์ ผลบุญนี้
เป็นปัจจัยให้ถึงซึ่ง
ซึ่งเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ในกาลอันควรด้วย
ในกาลอันควรด้วยเทอญ
ขออุทิศ
ขออุทิศกุศลผลบุญ
ให้แก่
ให้แด่ท่านผู้มีพระคุณญาติพี่น้องเทวดาพรหม
ที่เมตตาปกปักรักษา
ปกปักคุ้มครอง
รักษา
รักษาข้าพเจ้าและครอบครัว
เจ้ากรรมนายเวรตลอด
ตลอด
จนท่าน
จนท่านที่
ขวนขวาย
ขวนขวาย
ในกิจที่ชอบใน
ในกิจที่ชอบในการดำรงรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติ พระพุทธศาสนาและสงฆ์พระมหาริยสัตว์ มหากษัตริย์ ทั้งที่เป็นมนุษย์และ
อมนุษย์
อมนุษย์ขอให้ท่านทั้งหลาย
ดังกล่าวนาม
ดังกล่าวนามมานั้น
จงมีความ
จงมีความสุข
สุขทั่วหน้ากัน
ทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ
พระปัจฉิม
พระปัจฉิมโอวาทก่อนพระพุทธองค์จะปรินิพพานทรงประทานปัจฉิมโอวาทไว้ว่า
วยะ
วยะธมุมา
จุด
สะ
สังขารา
สังขารา
อุป
อุปธมาเทน ส
สมุ
ปาสมุปา
เท
เท
แปลว่าสังขารทั้งหลายนี้
แปลว่าสังขารทั้งหลายนี้
เสื่อมสลายเป็นธรรมดา
เสื่อมสลายเป็นธรรมดา
ท่านทั้งหลาย
ท่านทั้งหลาย
จง
จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด มั่น พิจารณา ตนของตนเอง
สม่ำเสมอ
โดยสม่ำเสมอ
เดินตามหลักธรรม
เดินตามหลักธรรม
คำสอนคือ
คำสอนคือ
โอวาทปาติโมกข์
โอวาทปาติโมกข์ได้แก่
หนึ่ง
หนึ่ง
การละความชั่ว
การละความชั่วคือการอกุศลกรรมบถ
ที่
ได้แก่ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ผิดในกาม พูดปด พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ
โลภมาก ใน
โลภมาก
อยากได้ของผู้อื่น
อยากได้ของผู้อื่น
เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาเทียนมันไหลมาก็เนี่ยครับ
โกรธพยาบาทเห็นผิด
โกรธพยาบาท
จากสภาวะธรรมตามความเป็นจริง
เห็นผิดจากสภาวะธรรมตามความเป็นจริง
เช่นไม่เชื่อเรื่องบุญบาป
เช่นไม่เชื่อเรื่องบุญบาป
สอง
สองสร้างคุณงามความดีคือบุญ กิริยาวัตถุ
สิบ
ได้แก่
โอ้ตะไคร้
ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา
ขวนขวาย
ขวนขวายในกิจที่ชอบ
กิจที่ชอบเคารพบุคคลที่เขาควรเคารพ
เคารพบุคคล ที่ควรเคารพ
ใช่ครับที่โรงเรียนโลก
ให้ทำอันถูกต้อง
น่าจะใช่นะ
ให้ทำอันถูกต้อง
ฟังธรรมอันถูกต้อง
ฟังธรรมอันถูกต้อง
อนุโมทนาบุญผู้อื่น
อนุโมทนาบุญผู้อื่น
แผ่กุศลให้ผู้อื่น
แผ่กุศลให้ผู้อื่น
ทำความเห็นให้ลูก
ทำความเห็น
ให้ถูกต้อง
ให้ถูกต้อง
ตามความเป็นจริง
ตามความเป็นจริง
สามทำจิตใจบริสุทธิ์ได้แก่ทำใจบริสุทธิ์ชั่ว
สามทำจิตใจบริสุทธิ์ได้แก่ทำจิตใจบริสุทธิ์ชั่วขณะและ
ขณะ
เราเปลี่ยนไหมหรือเอาไป
ทำจิตบริสุทธิ์
ตลอดไป
ตลอดไป
ทำจิตบริสุทธิ์ชั่วขณะคือฝึกสมาธิ
บังไว้ด้วยนะครับ
ทำจิตบริสุทธิ์ชั่วขณะคือ
วางดอกไม้หน่อย
ฝึกสมาธิ
ฝึกวิกรรมฐาน
วิธีกรรมฐาน เลือกให้ความ สติ ได้แก่
อสุภจิต สติกสิณจิตอนุสติจิตพิจารณาปฏิกูลของอาหารจตุ ธาตุปราศจากธาตุ
หลายแค่เนาะ
คุณดี พูดอันนั้นที่มันเป็นสวดนั่นนั่นชั่วมองหันอันนี้เขาบรรยาย
มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ
จุดให้มันน้ำตาเทียนมันไหลก่อนครับ
อุปกรรมฐาน
อืม
หมายถึงกรรมฐานที่
ใช่ครับลงมาที่จุดข้างล่างด้วย
ไม่ใช่รูป
เพราะว่ามันจะได้
ที่ ไม่มีรูป
ไม่ดับครับ
เพิ่นขยายออกอันนั้นคือคำสั่ง
ทำจิตให้บริสุทธิ์ตลอดไปคือเจริญ
ตลอดไปคือเจริญ มหาสติปัฏฐาน
มหาสติปัฏฐาน
ได้แก่
ได้แก่
กายานุ
กายานุสติบ่
สนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาปฏิฐาน ปฏิปทาน จิตานุ ปัสสนาปฏิปทานและธรรมานุปฏิปทานเป็นเหตุปัจจัยให้ ลดและละกิเลสจนถึงสิ้นภพชาติหน้านิพพาน
เอาละเดี๋ยว
สาธุจบแล้วนี้
สาธุสาธุ
ที่เอา เวลาจุดเอาให้น้ำตา
เอาดอกไม้ไว้ในนี่สิ
จ้า
เทียนหยดลงข้างล่างด้วยก็ได้
คำบรรยายเป็นดอกสั้นๆเพิ่นมีอยู่หั่น
ใส่ ธูปปักใส่
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ผู้ถือธูปให้บ่มาปวด
นอก
ก็เลย
ขอบคุณนะคะ แอดสำรอง ค่ะคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงนี้ก่อนนะคะ สวัสดี